สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฟุตเวิร์ก นะครับซึ่งความสำคัญนั้นจะทำให้เรานั้นเคลื่อนที่ได้รวดเร็วแล้วก็รวมไปถึงความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นด้วยครับก่อนอื่นเรามาพูดถึง ฟุตเวิร์ก ของการชูตนะครับถ้าเราเคลื่อนที่ไปฝั่งไหนก็ให้ก้าวเท้าฝั่งตรงข้ามไปก่อนครับเช่นถ้าหากว่าชูตฝั่งซ้ายก็ให้ก้าวขาขวาก่อนแล้วตามด้วยขาซ้ายครับถ้าหากว่าชูตฝั่งขวาก็ให้ก้าวขาซ้ายก่อนแล้วตามด้วยขาขวาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี่คือการชูตของฝั่งซ้ายของคนที่ชูตนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะลงขาขวาก่อนนะครับเวลาที่เราซ้อมนะครับก็ให้นับเป็นจังหวะในใจนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ปล่อยบอลครับดูนะครับหนึ่ง สองครับแล้วก็ปล่อยบอลถ้าหากว่าชูตฝั่งขวาก็ให้ทำเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนให้เป็นลงเท้าซ้ายก่อนแล้วตามด้วยขาขวาอย่าลืมนะครับเท้าฝั่งที่ถนัดจะนำหน้าเล็กน้อยต่อไปเป็นการก้าวเข้าไปรับบอลนะครับหลายคนอาจจะ walking หรือว่า traveling ในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณยืนเฉยๆรับบอลแล้วก้าวอีกสองก้าวเนี่ยมันจะเป็น traveling ครับ สิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือพยายามกระโดดเข้าไปรับบอลแล้วก็ลงขาคู่แบบนี้ครับซึ่งการลงขาคู่นะครับทำให้ก้าวต่อไปเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะก้าวเท้าขวาก่อนเพื่อที่จะไปทางด้านซ้ายหรือจะก้าวเท้าซ้ายก่อนเพื่อที่จะไปทางขวาครับหลายคนนะครับชอบที่จะลงขา หนึ่ง สอง แบบเร็วๆแบบนี้ครับซึ่งนั่นก็จะเหมือนกับสเต็ปการรับบอลเพื่อเตรียมตัวชูตก่อนหน้านี้ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่านั่นอาจจะจำกัดทำให้คุณนั้นสามารถเลือกก้าวได้น้อยลงครับซึ่งถ้าหากว่าลงเท้าแบบนี้ผมเลยอยากจะขอแนะนำให้เป็นการชูตเลยดีกว่าครับเวลาที่เราเข้ามารับบอลก็ไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะครับอาจจะยืนเพียงแค่ปลายเท้าเพื่อที่จะออกตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการ crash and shoot ครับหรือว่าได้บอลแล้วก็ยิงเลยนี่คือแบบที่ผิดนะครับเพราะว่าจะเป็นการ traveling แบบที่ถูกนั่นก็คือต้องให้กระโดดพร้อมกันครับหลายคนอาจจะเซตขาแบบจังหวะแรกที่เราเคยสอนไปก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ในกรณีที่มันจะเร็วมากๆครับหรือว่ายืนอยู่เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปของทั้งสามสเต็ปกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแต่ละสเต็ปจริงๆแล้วสามารถใช้แทนกันได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นครับ หากชอบใจโปรดกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ